สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับรายการ Are You OK?
Are you okay? Are you okay?
โอเคไหม
พอไหว
ฉันว่าไม่ได้เดี๋ยวพี่ดูสิ
เป็นยังไง
โง่เฮงหนูเนี่ยมีผัวดี <laughs> ในอนาคต
เฮ้ย ทำไมดูแม่นนะ
แม่นมากเลยอ่ะแม่น
เขาดูแม่น
แต่ตอนนี้ก่อนจะมีผัวดีหนูกำลังทุกข์อยู่
มากอ่ะ
ไม่แปลกใจเลยไหมพี่ไม่ต้องแปลกใจนะที่ผมพามาที่นี่
ไม่แปลกหรอกเพราะในสคริปต์ก็บอกว่ามาที่นี่
ใช่ ตอนนี้ผมอยู่ที่กรมสุขภาพจิตครับ กระทรวงสาธารณสุข วันนี้นอกจากจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาแบบว่ามาฟังสาระดีแล้ว ยังพาเพื่อน มา consult ด้วย
ฉันเป็นเพื่อนเธอเหรอ
เธอเป็นเพื่อนฉัน แม้ว่าเธอจะไม่ยอมรับเธอก็เป็นเพื่อนฉัน
อ๋อเหรอฉันเป็นเพื่อนเธอใช่ไหม
ไม่เป็นไรเธอเป็นน้องฉันพามาเธอ
เธอเป็นเพื่อนฉัน
โอ
ก็ได้
เอากำลังใจไป
เค ขอบคุณมาก
แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้มีคนสำคัญรอคุณอยู่ข้างบน
ใครคะ
อ่ะอยากรู้ไปสิครับ
อ้าวไปสิคะ
เอาไปค่ะไปค่ะไป
ในเมื่อน้องสาวเราเป็นแบบนี้แบบว่าดูรู้สึกยังแบบ
ครับ
ไม่ปกติ
ซึมเศร้า
พี่ก็เลยกับหมอกล้องก็เลยให้หมอกล้องติดต่อเลย
อ่าฮะ ใช่แล้วก็ไม่ได้แค่โรคนี้นะของพี่ก็ได้เพราะตอนนี้พี่กำลังแบบแมเนียไงเป็นไบโพ
อะไรฮะ
แม่เนี่ยคืออะไร
ล่า
เป็นอะไรคะ
อ่ะอ๋อ
ไบโพล่าไง
เครียดค่ะ ตบ
ไม่ใช่
เลย เครียดค่ะ ตบเลย
ไม่ใช่ วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านอธิบดีกรมสุขภาพจิตครับท่านรอเราอยู่ข้างในแล้ว
เคาะประตูเลย private สุดๆ
เชิญครับ ท่านอธิบดีกรมสุขภาพจิตนายแพทย์พงศ์เกษมไข่มุกครับอาจารย์สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับ
ครับ
โหนี้ได้รับเกียรติมาก
ครับ
นี่ไง exclusive สุดๆเพราะว่าในห้องทำงานของท่านเลย
ครับ
เข้ามาแล้วสบายใจเลย
ใช
สบายใจอ้าว่หายเลย
หายแล้ว
ตอนแรกทำท่าจะเป็นโรคซึมเศร้าครับ
อ้าว <laughs> ไม่ทราบเลย
เอ้ยแต่เราก็ไม่รู้นะว่าจริงๆเราโรคซึมเศร้าอะคืออะไร
นั่นน่ะสิครับอาจารย์ครับโรคซึมเศร้าเนี่ยเขาพูดกันบ่อยมากยุคนี้จริงๆแล้วโรคซึมเศร้าคืออะไรครับ
แล้วจริงๆมันก็ ถ้าพูดถึงเนี่ยมันมีอันหนึ่งที่เรียกภาวะซึมเศร้า
ครับ
กับโรคซึมเศร้า
ครับ
เราก็มีหลักเกณฑ์ในการบ่งชี้โรคพวกนี้นะฮะ จริงๆคนเราเนี่ยทุกคนเนี่ยมักมีความเครียดอยู่แล้วนะพอเครียดไปเครียดเยอะๆมากๆบางคนก็เริ่มดูอารมณ์นี่ชักจะ
ครับผม
รู้สึกหดหู่นะซึมเศร้าหรือว่าจิตใจห่อเหี่ยวนะครับรู้สึกงานการก็ไม่ค่อยอยากทำ
ตก
เออใช่ค่ะ
ร่างกายเพลีย
ใช
นะปวดเมื่อยผ่อนเพลียนะครับ
ไม่อยากไป่ไหน
เป๊ะเลย
ข้าวทานเยอะไหมครับ
ไม่ได้กินเลยค่ะ
ไม่ทานแต่บางท่านทานเยอะนะฮะ
ไม่อยากอาหารใช่ไหม
บางท่านก็ทานเยอะ
ไม่ค่ะแล้วก็น้ำหนักลด
นี่ไง ซึมเศร้าแบบกินเยอะ
อ๋อกินเยอะมีฮะมีเหมือนกันฮะ
บวมเลย
แก้ปัญหาด้วยการกินเหรอ
นะครับ
แล้วตรงไม่ได้
ตรงทุกอย่างเลยค่ะตรง 100%
แล้วนอนเป็นไงฮะการนอนหลับ
ไม่นอนไม่หลับเลยค่ะ
นอนไม่หลับนะครับบางคนก็หลับเยอะก็มีสองประเภทเลยนะ
บางทีก็นอนทั้งวันใช่ไหมครับ
ครับนอนทั้งวันก็มี ซึ่งพวกนี้ก็จะมีผลต่อการทำชีวิตประจำวันกิจวัตรประจำวัน
คือ
ครับ
ครับ
กำลังจะบอกว่ามีทั้งภาวะซึมเศร้าและโรคซึมเศร้าซึ่งแตกต่างกันแตกต่างกันยังไงคะ
ครับครับ ครับ ครับแตกต่าง คือภาวะซึมเศร้ามันเหมือนอาการนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นเกิน2อาทิตย์จนรู้สึกว่าทำนู่นทำนี่เนี่ยไม่ค่อยได้นะกิจกรรมที่จะทำงานที่จะทำเนี่ยโอ้ไม่ไหวละอันนี้น่าจะเป็นโรคซึมเศร้าละคือถ้าเรามองภาพร่างกายเนี่ยเราก็ต้องดูทั้งเรื่องร่างกายนะจิตใจจิตวิญญาณเรื่องสังคมดูที่ว่าตรงนี้มันเข้ากลุ่มไหนนะ
อืม
ถ้าบอกว่าเป็นซึมเศร้าโดยไม่มีเหตุการณ์อื่นทางร่างกายเป็นองค์ประกอบนะบางคนเป็นโรคประจำตัวเรื้อรังจนทรมานทุกข์ทรมานอะไรต่างๆเป็นองค์ประกอบหรือเปล่านะฮะหรือในคนสูงอายุบางคนเนี่ยเขาอาจไม่ใช่โรคซึมเศร้าแท้เขาอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าเทียม
อ
ครับ
ที่เกิดจากหลอดเลือดสมองบ้างอะไรต่างๆเนี่ย
ืม
อืม
อันนั้นก็ต้องแยกโรคไปแต่ถ้าชัดว่าเป็นโรคซึมเศร้าแน่นอนนะฮะมันก็ต้องหาวิธีการรักษาว่าเป็นแค่โรคพื้นๆง่ายๆแค่พูดคุยเนี่ยคุยด้วยรู้สึกสบายใจขึ้น
ได้ส่วนมากเป็นกี่ปัจจัย
ปัจจัยถ้าเรามองแบบทางสิ่งภายนอกก่อนเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของ ที่ผมบอกเครียดเยอะเครียดสะสมนะครับ
ความเครียด
ครับแต่อันที่สองเนี่ยภาวะสูญเสีย
โอ้โหอันนี้ชัด
คนที่รัก คนที่รักสิ่งที่คาดหวังไม่ได้ดังหวังเช่น ทำงานหวังผลว่าจะต้องเป็นหัวหน้าเป็นอะไรแต่พอถึงการคัดเลือกพลาดอันนี้ผิดหวังก็เป็นได้อันนี้คือปัจจัยภายนอก
พลาด ก็ ผิดหวัง หรือสูญเสียคนที่รัก
ครับเช่นคุณพ่อคุณแม่นะพี่น้องอะไรต่างๆน้ำตาเริ่มซึมแล้ว อันนี้คือ
อืม
อกหักก็เป็นได้ใช่ไหมเนี่ย
อ๋ออกหักครับ แต่ดีกว่ารักไม่เป็นนะครับ
เกิน 2 วันไม่เป็นไร
สมมุติว่าใครก็ตามที่มีอาการแบบนี้อยู่อย่างที่อาจารย์บอกเนี่ยแล้วทำท่าแบบมันจะตกลงไปแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
เราจะดึงมันกลับมายังไงเพื่อไม่ให้มันเป็นโรคซึมเศร้า
ฮะ ครับก็ต้องแบ่งระยะดูว่าเอ๊ะดูมัน เกณฑ์ว่าเป็นแค่เล็กน้อยหรือเปล่าแต่ทุกคนเนี่ยถ้าเป็นโรคนี้เนี่ยควรเข้ารับการรักษาเพราะว่าการรักษาเนี่ยมันจะทำให้ยิ่งรักษาเร็วหายเร็วและไม่เป็นนานไม่เรื้อรังและไม่เป็น
อืม ครับ
เวลารักษาเขารักษากันยังไงอะครับ
ซ้ำ ก็ถ้าง่ายๆเนี่ยแค่พูดคุยนะก็อาจจะพูดคุยด้วยอาจจะ
อืม
คนที่คุยด้วยเข้าใจนะอย่างญาติเราเพื่อนเราเข้าใจรับฟังว่าอย่างคุณไดช่วงนี้เป็นไงมั่งไม่สบายใจดิดูหน้าตานะรู้สึกมีน้ำตาคลอนิดนึงใช่ไหมอะไรเงี้ยคนไหนก็อาจจะระบายให้ฟังเราก็พยักหน้ารับทราบก็เหมือนกันการให้การปรึกษาธรรมดา
ให้เขาได้เวนทิเลตออกมา
เหมือนปลดปล่อย
ครับ
ใช่ไหม
เหมือนปลด
ใช่
ครับ
ปล่อยมา
ใช่ครับ
แล้วเมื่อไหร่ที่เราต้องใช้ยาคะ
ใช้ยาก็รู้สึกว่าอันนี้อาจจะระยะ ขนาดปานกลางซึ่งเช่นว่านอนไม่หลับนะฮะกินไม่ได้อาการค่อนข้างเยอะไปทางร่างกายเยอะ
ครับ
อันนี้ก็อาจใช้ยาก็ไม่แพงนะฮะบางคนเข้าใจผิดนะว่าราคายาเป็นร้อยเป็น200 บาท
ครับผม
มีคนเข้าใจผิดเยอะนะตรงนี้แล้วไม่เข้าถึงการรักษา
อืม
ที่จริงยาราคาไม่ได้แพงมาก
ครับ
ก็สามารถเข้าถึงการรักษาได้
ถ้าไม่รักษาล่ะครับอาจารย์
ถ้าไม่รักษาอาการก็อาจจะเอาสุดๆเลยนะ
ฮะ
บางคนฆ่าตัวตายได้
ฆ่าตัวตาย
บางคนอาการทางร่างกายเช่นนอกจากกินไม่ได้นอนไม่หลับโรคกระเพาะก็มาโรคหัวใจภูมิคุ้มกันไม่ค่อยดีนะเพราะว่าพอพักผ่อนไม่พอภูมิคุ้มกันก็ไม่ดีธรรมชาติอยู่แล้ว
เรื่องค่ารักษาค่ะมันมีสิทธิขั้นพื้นฐานอะไรไหมคะที่สามารถดูแลเกี่ยวกับโรคซึมเศร้าได้
ครับ ครับ ครับสิทธิการรักษาเนี่ยมันมีอยู่3สิทธิพื้นฐานนะ
ครับผม
อืม
ของประเทศไทยเราสิทธิแรกสุดคือ สิทธิหลักประกันสุขภาพ30 บาทนะฮะ
ครับผม
อ่า
อันนี้เนี่ยประมาณ 4-5 ล้านคน
ครับ
ซึ่งใช้สิทธินี้ได้
อืมอ่า
ครับ
อันที่2ก็ของประกันสังคมนะ
ประกันสังคม
อ่า
คนที่ทำงาน ต่างๆนะที่ด้านใช้บริษัทอะไรต่างๆอันที่ 3คือข้าราชการ
บริษัท ครับ ข้าราชการ
กรมบัญชีกลางก็ถึงสิทธินี้ได้หมดบัญชียาเดียวกัน
อืม อ
ครับครับ
ก็คือืเนี่ยครอบคลุมทั้งประเทศแล้ว
ม
ครับ
แปลว่าทุกคนในประเทศไทยเนี่ยมีสิทธิ์ในการ
อ่า
ครับใช่ครับ
รักษา เรา
ขออนุญาตพาน้องสาวไป
ไปตรวจ
ทำแบบทดสอบเลยไหมคะ
นี่ไม่เป็น
เพราะว่าดูเดี๋ยวเขาเป็นห่วงเขาอ่ะมันจะไปดีฮะ
ครับครับ ควรจะทำนิดนึงนะครับ
เอา
เอาคนทำ
แต่จริง
ก็ไ
ดีกว่า
ครับครับ
ๆแต่พูดถึง
ด้
ใช่ครับ
ถ้าอย่างนี้ก็ควรจะทำแบบ
ควร
ครับ
ทดสอบเพื่อ
แบบทดสอบ
ได้ค่ะ
ที่จะให้การวินิจฉัยว่าตกลงแล้วพี่ไดของผม
ครับ เป็นโรค
เป็นหรือเปล่า
เป็นภาวะหรือ
ซึมเศร้า
ไม่เป็น
เป็นโรค
โรคซึมเศร้าหรือเปล่าใช่ไหม
หรอกเดี๋ยวก็หาย
งั้นเรียนเชิญท่านอธิบดีด้วยนะคะขอทำให้น้องได้เลยไหมคะโอ้คุณ
ได้ ได้ครับได้ครับ
exclusive มากเลยนะ
นะครับ
คุณพร้อมหรือยังครับ
เบาๆก็ได้ค่ะนั่งเลย
ไม่ได้เราต้องไปแบบว่ากระตุ้นขึ้นมา
ไม่ได้ใจ ช่วยเกรงใจท่านอธิบดีด้วยนะคะ
ไม่ใช่อาจจะเป็นซึมเศร้าก็ได้ฮะแสดงอาการโอเวอร์ไปหน่อย
อาจจะใช่แต่ว่า
อันนี้เหรออ๋อ
พูดเล่นนะพูดเล่น
อาจจะเป็นนะท่าน
smiling depression ไง
ฉันว่าเธอเป็นนะ
เดี๋ยวผมเป็นหรือไม่เป็นเนี่ยเดี๋ยวรู้กันเพราะที่อยู่ในมือผมนี่คือแบบทดสอบใช่ไหมครับอาจารย์อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
อาจจะบอกเลยอะไร
แบบทดสอบนี่
2Q
2Q plus นะฮะ Q ก็ question 2 question 2Q plus เราเองทำได้แล้วก็ตอบง่ายฮะแค่2คำถามบวกอีก1คำถาม
เดี๋ยวฉันจะอ่านคำถามให้เอง
เออ
และเดี๋ยวอาจารย์จะเป็นคนประเมินใช่ไหมครับ
ได้ครับหน้าแรกก่อนนะฮะหน้าแรกก่อน
อ่า
หน้าแรก
ครับเชิญเลย
2 สัปดาห์ที่ผ่านมารวมถึงวันนี้ท่านมีอาการเหล่านี้หรือไม่
ข้อหนึ่ง
หนึ่ง
1. ไม่สบายใจเซ็งทุกข์ใจเศร้าท้อแท้ซึมหงอยมี
ให้ตอบแค่ว่ามีหรือไม่มีอ่ะ
ก็วง
เบื่อ
ที่บ้านทำไปพร้อมกันได้เลย
สิวงสิวง
เบื่อ ไม่อยากพูดไม่อยากทำอะไรหรือทำอะไรก็ไม่สนุกเพลิดเพลินเหมือนเดิม
มีก็ตอบว่ามีไม่มีก็ตอบว่าไม่มี
ก็กดแล้วนี่ไง
1เดือนที่ผ่านมารวมถึงวันนี้ท่านมีความรู้สึกทุกข์ใจจนไม่อยากมีชีวิตอยู่หรือไม่
อ่ะเสร็จแค่นี้เองอาจารย์ทางนี้ไม่มีปัญหาหรอครับ
อยาก อยู่ตลอด
อ๋อโอเคครับขอบคุณครับ
เชิญด้านทางนู้น
<laughs> นี่ค่ะทางนี้ค่ะ
อันนี้เนื่องจากเป็นการสาธิตให้ดูนะฮะ
มีไหม
ค่ะ
ก็ถือว่าไม่ได้เป็นความลับผู้ป่วยต้องออกตัวไว้ก่อนนะฮะ
ครับ
ก็บอกว่ามีถ้ามีเนี่ยนะแม้แต่ข้อเดียวก็ถือว่ามีความเสี่ยงต่อซึมเศร้า
โอ้ เหรอ
อันนี้เป็นการคัดกรองถือว่ามีความเสี่ยงแล้ว
ครับความเสี่ยงคราวนี้เพื่ออะไรฮะเพื่อช่วยให้เราเนี่ยได้เข้าถึงการรักษาว่าแบบนี้นะเรามีความเสี่ยงควรเข้าถึงการรักษาแต่มันมีข้อติดขัดที่ผมนำเรียนนะว่าบางทีเนี่ยความรู้สึกเราไม่รับรู้ไม่อยากรู้ว่าเราเป็นคนอ่อนแอหรืออะไรต่างๆทำให้
โอเค
ครับ
เราไม่เข้าการรักษาจริงๆแล้วขอแนะนำว่า เป็นแค่นี้เราตอบคำถามว่ามีแม้แต่ข้อหนึ่งเนี่ยควรปรึกษา
อื
อืม
แพทย์แล้วนะครับเพื่อที่จะได้รู้ว่าเราควรจะได้รับการ
ม
เอ๊ะ
รักษาอย่างไรผมขอเรียนงี้ว่าโรคพวกนี้นะที่มีเรื่องของบุคลิกภาพอารมณ์พฤติกรรมที่ผิดปกตินะมันก็มักปรากฏอยู่ใน3ระบบด้วยกัน
ค่ะ
ครับ
ระบบแรกคือโรคระบบประสาท
ครับ
เช่นสมองมีเนื้องอกมีอะไรก็อาจจะมีอาการพวกนี้ได้อันนี้เป็นโรคที่เป็นโรคทางร่างกายแน่นอนนะ
ครับผม ใช่ครับ
อันที่2โรคจิตที่ว่าเนี่ยโรคจิตนี่ต้องมีเรื่องความคิดผิดปกติเช่นมีระแวงมีคิดว่าคนอื่น
ครับ
มีไหม
มันระแวงกล้องอ่ะ
ระแวง
เหมือนมีใครพูดอะไรกับเราอย่างงี้
พี่ก้อง พี่ก้องค่ะชอบ
อันนั้นหูแว่ว
หูแว่ว
ระแวง
หูแว่วนะหูแว่ว
พี่ก้องอ่ะพี่ล็อกประตูยังพี่ล็อกประตูยังพี่ล็อกประตูยัง
ระแวง
อันนี้ย้ำคิดย้ำทำ
ลูกล็อกประตูยังอย่างเงี้ย
เดินไปเดินมาพูดจาคนเดียวอะไรเงี้ยนะ
อ่า
อารมณ์ฉุนเฉียวอะไรเงี้ย
สื่อสารกับเทพ
ง่าย
มีง่ายฮะก็ต้องระวังนะ
ไม่ใช่เนี่ย
ครับ อันนี้อาจเป็นบุคลิกภาพหรือเปล่านะ คุณยอมรับได้นะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องของซึมเศร้าโรคเครียดวิตกกังวล
ใช่
บาดเจ็บจิตใจนะฮะหรือว่าย้ำคิดย้ำทำเนี่ยก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งก็ใช้ยาอีกกลุ่มหนึ่งอันนี้ของคุณไดนะฮะ
ค่ะ
เพื่อเป็นตัวอย่างนะครับ ก็มี9คำถามซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นมาตรฐานที่เราทำในประเทศไทย
ครับ
มานานแล้วนะครับก็คือคำถามแรกในช่วง2อาทิตย์นะพูดถึง 2อาทิตย์เนี่ยข้อ1เบื่อไม่สนใจอยากทำอะไรหรือไม่
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
เป็นยังไงฮะมากกว่า7วันหรือน้อยกว่า7วันหรือเป็นทุกวันฮะ
มากกว่า 7วันแน่นอนค่ะ
มากกว่าเป็นทุกวันไหม
ทุกวันค่ะ
ทุกวันนะครับ
โอ้
อันที่2ไม่สบายใจซึมเศร้าท้อแท้นี่ไม่มีเลยหรือเป็น 1-7 วันหรือมากกว่า7วันหรือเป็นทุกวัน
มากกว่า7 วันค่ะเป็นทุกวัน
และเป็นทุกวันทุกวันด้วยนะครับอันที่3หลับยากหรือหลับหลับตื่นตื่นหรือหลับมากเกินไป
ค่ะ ไม่หลับเลยค่ะ
ไม่หลับเลยทุกวันไหมฮะ
ค่ะ
ทุกวันนะครับ
เอาแล้ว
อันที่4เหนื่อยง่ายหรือไม่ค่อยมีแรง เป็นไหมฮะ
เป็น
เหนื่อยง่ายไม่ค่อยมีแรง
ถือว่าเป็น
หรือเป็นบ้างเป็นบางวัน
ฮะ คือหนูถือน้ำก็ร่วงถือจานก็ร่วงเดินก็ล้มอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วความรู้สึกนะเหมือนไม่มีแรงเลยใช่ไหม
แต่หนูอยากมีแรงหนูคืออยากทำหลายๆอย่างอะค่ะแต่ว่าเหมือนแบบร่างมันไม่ไปอะ
อ๋ออยากมีแรง อ๋อฮะ เป็นทุกวันไหมอันนี้ หรือว่าเป็นแค่บางวัน
เป็นทุกวันไหมคะต้องถามคนที่
เอออย่างเงี้ยครับอาจารย์
เป็นบ่อยอาจจะ
ก็เป็นมาได้ สักพักหนึ่ง
อะไรเหล่านี้ครับอย่างเช่นคำถามอย่าง
7-8 วันนะคะ
เป็น
เงี้ยอย่างเช่นคำถามเนี้ยมันต้องให้คนที่อยู่รอบตัวช่วยประเมิน
ครับ
ใช
ไหมครับ
่
จริงๆนี่ด้วยความชำนาญของคนที่ได้เทรนเนี่ยเขาพยายามซักแล้วก็อาจจะมีการหลอกล่อเทคนิค
อ๋อแล้วเขาก็ วิเคราะห์กัน
เอาหลอกล่อได้ค่ะ
ต่างๆวิเคราะห์เช่นผมอาจจะถามว่าเป็นทุกวันไหมหรือว่าเป็นบางครั้งไหมหรืออะไรเงี้ยจน
เขาจะประเมิน
ได้คำตอบแล้วผมก็จะตัดสินใจว่า
อ่ะได้
อาจารย์จะ
คืออะไร
ค่ะโอ
มาประเมินให้
นะครับ
เคค่ะ
อย่างที่5เบื่ออาหาร เบื่ออาหารก็ได้หรือกินมากเกินไปเนี่ยมีไหมฮะเช่นเบื่ออาหารกินไม่ได้เลย
เพิ่งเริ่มหิวข้าวเมื่อวานนี้ค่ะ
ว่าก็แสดงว่า
ก็เป็นอาทิตย์แล้วนะ
ก็
แล้วเท่าที่ผ่านมา
สิบกว่าวันที่ผ่านมาก็คือไม่อยากทานอะไร
10 กว่าวันน่ะ
ครับ
แต่เมื่อวานนี้หิวข้าวค่ะก็กินเริ่มกินข้าว
ผมให้แค่ 2แล้วกัน
ค่ะ
มันไม่ไหวแล้วเนาะเลยต้องกินบ้างนะ
คือไม่ต้อง 3นะ 3เยอะไปนะฮะ
ค่ะ
มีความรู้สึกไม่ดีกับตัวเองคิดว่าตัวเองล้มเหลวหรือครอบครัวผิดหวังไหมฮะ
ไม่มีค่ะ
ไม่น่าจะมีผมก็ว่านะไม่น่าจะมีนะครับ
ไม่มีเลยค่ะ
สมาธิไม่ดีเวลาทำอะไรเช่นดูโทรทัศน์ฟังวิทยุหรือทำงานที่ต้องใช้ความตั้งใจครับ
มีจำสคริปต์ไม่ได้ค่ะแต่ว่าก็เรียกสติกลับมาภายในประมาณ5ชั่วโมงค่ะแล้วก็กลับมาทำงานได้ปกติ
อ๋อเวลาสั้นๆไม่เป็นไร
ก็อาจจะ เอาเป็นน้อยๆแล้วกันนะผมให้
เป็นเบาๆค่ะอ่อนๆ
เป็นน้อยๆเป็นแค่หนึ่งแล้วกัน
ค่ะ
นะมีอาการพูดช้าทำอะไรช้าลงจนคนอื่นสังเกตเห็นไหมฮะหรือว่ากระสับกระส่ายไม่สามารถอยู่นิ่งได้เหมือนที่เคยเป็น
มี มี ฉันว่ามี
เขามีคนบอกว่าไม่ดีดเหมือนเดิม <laughs> ทุกคนก็จะบอกว่าปกติจะเป็นคนแบบมี
โทรศัพท์มาอีกแล้ว
เป็นถึง7 วันไหม
พลัง ก็เกิน
เกินใช่ไหมให้ 2กันนะฮะอันที่9นี่ไม่น่าจะมีนะฮะหรือจะมีก็ได้นะฮะ
2 อาทิตย์
คือคิดทำร้ายตนเอง
อ๋อไม่มีเลยค่ะ
หรือคิดว่าถ้าตายไปก็คงจะดี
อ๋อไม่ค่ะตายไม่ได้เลยค่ะตอนนี้
ไม่มีนะฮะหนี้สินเยอะ
ฉันตายไม่ได้
อ๋อ พูดเล่นพูดเลยครับ
<laughs> ลูกหนี้เยอะค่ะ
ครับครับ
ลูกนี้เยอะอันนี้ครบ9ข้อแล้ว
9ข้อแล้วฮะเดี๋ยวผมรวบรวมคะแนนให้ก่อนนะ 16แต้มนะครับ
ได้กี่คะแนนครับอาจารย์ 16แต้ม
ก็ถ้าน้อยกว่า7แต้มเนี่ยเขาเรียกว่าไม่มีอาการซึมเศร้าหรือว่าซึมเศร้าน้อยมาก
แล้วอย่างเงี้ย
ก็ช่วยได้
แต่ตอนนี้
16
อันนี้
พี่ได16คะแนนนี้อยู่ช่วงไหนครับ
16 นี่อยู่ในเกณฑ์13ถึง18ก็คือซึมเศร้าระดับปานกลาง
เฮ้ย
โอ้ย
ครับ
ปานกลางเอง
อันนี้ก็
คุณจะเอารุนแรงเลยเหรอ
คว รเข้ารับการรักษา
จริงเหรอคะ
ครับถ้าปานกลางนี่ผมแนะนำว่าก็ควรพบแพทย์นะครับเพื่อที่จะได้ให้การดูแลรักษาเช่นแนะนำพูดคุยด้วยถ้าพูดคุย
เนี่ย
ค่ะ
แล้วดีขึ้นก็โอเคหรือว่าต้องใช้ยาขนาดน้อยๆนะปรับยาไปอะไรต่างๆเป็นต้นนะครับ
ท่านขาก็เรียนถามนิดนึงค่ะแล้วอย่างเวลาคนทั่วๆไปที่ดูประชาชนที่ทั่วไปเขาดูเนี่ยเขาอยากได้แบบสอบถามแบบเนี้ย
อ๋อฮะโหลดได
เขาต้องเอายังไงต้องโหลดได้ไหมคะ
อ๋อโหลดได้โหลดที่ไหนครับ
้ครับ ที่อาจจะไปที่ Mental Health Check In หรือจะโหลดว่าซึมเศร้า 2Q
อ่า
2Q
ลอง search เอาเลย
2หรือ search ก็ได้พวกนี้ก็จะปรากฏ
ซึมเศร้า2คิวก็คือใบแรกที่เราทำก่อน
2Q ครับ แล้วมันอาจจะเห็นเขียนว่า
อืม
9Q จะลองทำเองก็ได้
ลองทำต่อเลยแต่จริงๆ9
9Q ได้
คือ
คิวควรจะให้ผู้เชี่ยวชาญบุคลากรเป็น
บุคลากรทางสาธารณสุขครับ
คืออย่างหนูเนี่ย
คนประเมินไหนๆเจออาจารย์แล้วครับ
ท่านอยู่แล้วเนี่ย
ขออนุญาตอาจารย์อยู่กับเราทั้งรายการเลยครับช่วงหน้ามีเทคนิคสุขภาพจิตดีครับรอสักครู่เดียว
โอ้ เดี๋ยว location แป๊บ
อาจารย์มีเทคนิคยังไงที่ทำให้เราเป็นคนที่มีจิตใจดีแล้วทำให้เราแข็งแรงตามมา
ความจริงเรื่องนี้เนี่ยมันมีพื้นฐานของระบบของสุขภาพอยู่แล้วนะฮะ
ครับ
พื้นฐานนี่มันต้องร่างกายก็ต้องแข็งแรงด้วยการที่ร่างกายแข็งแรงเนี่ยมันก็มีองค์ประกอบในเรื่องของอาหารก็ดีนะ
ครับ
ครับ
อารมณ์ก็ดีอารมณ์ก็คือจิตใจนะครับต่างๆเนี่ยก็ทำให้ ชีวิตเนี่ยควบคู่ไป สู้กับชีวิตได้แต่ต้นทุนของทุกคนไม่เหมือนกันบางทีพันธุกรรมนะเรามีญาติพี่น้องหรือพ่อแม่เป็นโรคอะไรมาก่อนเนี่ยเราอาจจะคล้ายๆกันที่จะเป็นเช่นซึมเศร้าก็เป็นได้เหมือนกันนะครับหรือว่าพอเราเกิดมาพบการเลี้ยงดูในวัยเด็กนะได้รับความอบอุ่นจากพ่อแม่ได้กอดได้อะไรได้พูดคุยเล่านิทานเล่นด้วยกันนะก็ทำให้เราจิตใจเข้มแข็งอยู่กับสังคมอยู่กับเพื่อนอะไรต่างๆนะ
ครับ อืม ครับผม
ไม่ว่าครอบครัวสังคมชุมชนเนี่ยเป็นตัวช่วยมากหล่อหลอมให้จิตใจเนี่ยื
อ ม
มีต้นทุนที่ดีมีความเข้มแข็งที่จะต่อสู้เอาชนะอุปสรรคได้ เมื่อเอาชนะอุปสรรคได้มันก็เหมือนมีวัคซีนใจในการที่จะสู้กับสิ่งต่างๆรายรอบเราเคยรู้จักพวกวัคซีนที่ฉีดร่างกายไข้หวัดใหญ่โควิดแต่ขณะนี้อันนี้เป็นวัคซีนใจไม่ได้ฉีดนะแต่เกิดจากการ
อืม อืม
booster ที่เราไปเผชิญปัญหาเรามีจิตใจที่ยืดหยุ่นเรามีต้นทุนที่ดีนะในการที่ประสบอะไรแล้วก็มีความคิดด้านบวกนะฮะสิ่งแวดล้อมดีๆต่างๆก็ช่วยได้ครับในส่วนนี้
อื
โห
ม
ฉะนั้น
นี่สำคัญมากถ้าเกิดว่าเขาไม่สามารถช่วยตัวเองได้แล้ว
ครับ
ทางกรมสุขภาพจิตมีนโยบายในการช่วยเหลือยังไงได้ไหมครับ
ซึ่งตรงนี้ที่ผมนำเรียนว่ามีตั้งแต่ระดับโรงพยาบาลชุมชนโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปหรือแม้กระทั่งโรงพยาบาลจิตเวช
มีด้วย
โรงพยาบาลจิตเวชก็เนี่ยฮะปรากฏตามฉากข้างหลังเนี่ยนะมี 20 แห่งทั่วประเทศนะครับเช่นภาคเหนือสวนปรุงนะสถาบันเด็กภาคเหนือภาคการเด็กนะภาคใต้มีสวนสนมสงขลาอะไรต่างๆนะมี
อืม คน โอ้ รู้จำได้หมดเลยฮะ
20 แห่งฮะทั่วประเทศเป็นหน่วยบริการระดับขั้นสูง
ขั้นสูง
นะขั้นสูงครับ
อืมสระแก้วก็ใกล้เนาะ
ก็ใครใกล้ที่ไหนก็สามารถจะ
เข้าถึงได้
เข้าถึงได้ทุกที่
เลยครับ ก็อยากให้กำลังใจสำหรับคนที่เป็นโรคซึมเศร้าหรือแม้กระทั่งโรคจิตใจต่างๆนะว่า
ครับผม
โรคพวกนี้เนี่ย ข้อที่หนึ่งเนี่ยเรื่องภาพลักษณ์ภาพพจน์เนี่ยอย่าไปกังวลว่าจะดูว่าตัวเองเป็นคนอ่อนแอคนสิ้นไร้ไม้ตอกหรืออะไรเรามีได้รับการช่วยเหลือได้ในส่วนของการรักษา แล้วถ้ารักษาเร็ว หายเร็ว ไม่เป็นนานไม่เป็นซ้ำไม่เรื้อรังนะครับจะดีมากมียาเข้าถึงได้ราคาไม่แพง
อ่ะ
และอ ยู่ในสิทธิ์ของการรักษาทั้ง3อย่างเลยนะครับ
ครับผมถ้าเกิดว่าใครมีปัญหานี้นะครับผมว่านะต้องกล้าที่จะปรับตัวก่อน คิดบวกแล้วก็พยายามช่วยเหลือตัวเองให้ได้แต่ถ้าเกิดช่วยเหลือไม่ได้ความช่วยเหลือเรามีพร้อมเลยครับที่โรงพยาบาลชุมชนที่ใกล้ท่านที่สุดแล้วก็ไต่ระดับไปจนถึงโรงพยาบาลขั้นตติยภูมิคือ20แห่ง
อืม โอ้โห
ทั่วประเทศนี้อย่างที่อาจารย์บอก
หรือไม่จริงๆก็เข้าไปในเว็บไซต์ของ
กรมสุขภาพจิตเพื่อเช็คตัวเอง
กรมสุขภาพจิตก็ได้เลย
ที่สำคัญที่สุดนะครับคุณผู้ชมครับย้ำนะครับว่ามันเกิดได้กับทุกคนไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดอะไรเลยถ้าเกิดเรามีความรู้สึกแบบนี้เอะใจครับแล้วก็ ทำการรักษา
อ่ะสุขภาพที่ดีนะคะต้องทั้งภายนอกและภายในค่ะ
ใช่ค่ะ อย่าลืมนะคะหมั่นตรวจสอบสภาพจิตใจของตัวเองนะคะ บางทีเราอาจจะคิดว่าเราไม่เป็นอะไร แต่ว่าเราเป็นก็ได้ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ขอให้รักษาจิตใจของตัวเองเอาไว้ดีๆ แล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีวัคซีนใจกันเยอะๆด้วยค่ะ
ที่สำคัญที่สุดวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับอาจารย์ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณ
ยินดี
มาก
ท่าน
ครับ
ขอบพระคุณ
ครับ
อธิบดี
ท่านเป็นอย่าง
ยินดี
ผมได้
นะคะ
สูง
ครับยินดีครับ
เกียรติ
ค่ะ
ยินดีครับ
มากๆสูงสูงสูงเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ใช่ค่ะ
เนี่ย
พวกเราทุกคน
นี่คือได้รับเกียรติอันสูงสุดเลยนะ
น้อง
ใช่สาระดีๆมีประโยชน์แบบนี้มีให้ชมทุกสัปดาห์นะครับกับรายการ
ครับ
Are You OK สัปดาห์หน้าพบกันใหม่ครับสวัสดี
Are you okay? ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ครับ
ะ
คือปัญหาที่เราจะคุยกันวันนี้คือเรื่องของการกรนครับอาจารย์จริงไหมครับว่าคนท้วมเนี่ยกรนมากกว่าคนทั่วไป
อ่า
อันนี้จริงครับ เพราะว่าคนท้วมเนี่ยจะมีไขมันที่พอกในลำทางเดินหายใจมากกว่า การทำ sleep test มี 2 แบบหลักๆนะครับแบบแรกเนี่ยเราสามารถกรองเองนะเราจะมีอุปกรณ์เบื้องต้นง่ายๆ ไปติดที่บ้านอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าแบบคัดกรองนะครับกับอีกแบบหนึ่งก็คือมาตรวจที่โรงพยาบาล